ในปี 2019 Toyota ได้เปิดตัว All New Toyota Commuter รุ่นที่ 6 ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบ 15 ปี แนวคิดใหม่คือการย้ายตำแหน่งเครื่องยนต์ไปไว้ด้านหน้าแบบ Semi-Bonnet เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความเงียบภายในห้องโดยสาร พร้อมกับโครงสร้างช่วงล่างและตัวถังที่แข็งแรงขึ้น เหมาะกับทั้งการโดยสารและใช้งานหนักในไทย รุ่นนี้มากับเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร รหัส 1GD-FTV ให้กำลังประมาณ 163 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รองรับน้ำมันดีเซล B20 ช่วยทั้งแรงและประหยัดเชื้อเพลิง ตัวรถมีพื้นที่โดยสาร 15 ที่นั่ง พร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐาน เช่น ABS VSC TRC และ HAC ทั้งยังมีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในไทย ทำให้ Commuter ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับรถรับส่งพนักงาน รถตู้เชิงพาณิชย์ และการเดินทางหมู่คณะ ตั้งแต่เปิดตัวในปี 2019 จนถึงปัจจุบัน โตโยต้าก็ยังคงนำ Commuter เข้ามาจำหน่ายในตลาดไทยอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับรูปแบบพื้นฐานและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ พร้อมการบริการหลังการขายจากศูนย์โตโยต้า ทำให้รุ่นนี้ยังคงครองใจผู้ใช้รถตู้ในไทยมาจนถึงทุกวันนี้